ก็จะเห็นเลยว่าหน้าดูสดใสขึ้น ใต้ตาดูดีขึ้นเลย รูขุมขนก็เล็กลงชัดเจน ร่องแก้มก็ดูตื้นขึ้น ที่เห็นชัดๆก็ริ้วรอยหน้าผากก็ดูน้อยลง สวัสดีค่ะหมอสเกลนะคะ วันนี้อยู่ที่วีคลินิกสาขาเอ็มสเฟียนะ วันนี้ก็พามาดูเคสติดตามผลอีกหนึ่งเคสนะคะ เราทำอะไรกันไปนะคะ
เราฉีด Radiesse กันไปค่ะ
โอเค ตอนนี้พี่เบนอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ หน้าเด็กมาก
44 ค่ะ
โอเค ก็คือตอนแรกเลยนี่พี่เบนกังวลปัญหาเรื่องอะไรนะที่เข้ามาปรึกษาหมอ
ก็เพราะว่าเป็นคนผิวแห้งมากก็ไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่ แต่ว่าไม่อยากฉีดฟิลเลอร์
หมอก็เลยแนะนำเป็นตัวกลุ่มคอลลาเจนที่เป็นแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะ ที่จะเข้าไปกระตุ้นทั้งเซลล์ไฟโบรบลาสต์นะคะ แล้วก็เซลล์ที่ช่วยในการสร้างพวกอิลาสตินน้ำหล่อเลี้ยงผิวนะคะ ก็จะทำให้คุณภาพผิวของพี่เบนดีขึ้น แล้วก็ผิวฟูขึ้นหน้าดูสดใสขึ้น ทีนี้ให้ดูหน้าสวยๆหลังทำก็จะเห็นเลยว่าหน้าดูสดใสขึ้น ใต้ตาดูดีขึ้นเลย ทั้งที่ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์รูขุมขนก็เล็กลงชัดเจนนะร่องแก้มก็ดูตื้นขึ้น กระเปาะแก้มก็ดูเบาลง ที่เห็นชัดๆก็ริ้วรอยหน้าผากก็ดูน้อยลง หน้าตาก็ดูสดชื่นดูสดใสขึ้น แต่ถามหน่อยมีคนทักไหมว่าไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ก็มีอยู่คนจะนึกว่ามีความรักแต่ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> จริงๆมาฉีดหน้า <laughs> จริงๆนอนตื่นมาก็รู้สึกมันฟูขึ้นเลยนะคะ หลังที่ฉีดวันนั้นตัวผิวมันดูแข็งแรงขึ้น แต่ว่าเราก็บำรุงให้มอยเจอร์เพียงพอด้วย เอาจริงทาแค่กันแดดแล้วก็แบบ
อ๋อจริงเหรอผิวเนียนมาก
คอนซีลเลอร์มันนิดหน่อยสิวแค่นี้เนี่ย
อ๋อ อันนี้คือไม่มีรองพื้นเลยเหรอ
ไม่มีไม่ได้ลงเลย คือด้วยฝีมือคุณหมอ
หน้าสดสวยมาก คือผิวหน้าเนียนมาก ตอนระหว่างทำเจ็บมากไหม
เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บกว่าฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ใช้ยาชาด้วยเนาะ
โอเคส่วน เดี๋ยวนี้คลินิกมีเยอะมาก พี่เบนมีเกณฑ์ในการเลือกคลินิกยังไง เลือกคุณหมอยังไง
จริงๆก็เลือกที่ทำเลสะดวกดูที่ชื่อคุณหมอด้วยแหละค่ะ คุณหมอดูน่าเชื่อถือคือมาฉีดโบท็อกซ์เรารู้สึกว่าคุณหมอเขาฉีดดีแบบที่เราชอบอะค่ะ เราก็เลยลองมาฉีดอย่างอื่นก็รู้สึกว่าเออฉีดแล้วดีปลอดภัยก็เลยมาฉีดต่อเรื่อยๆอะค่ะ
ก็ฝากไว้ถ้าใครอยากจะหน้าเด็กเหมือนพี่เบนนะคะ ก็มากันได้นะคะที่วีคลินิกค่ะ